ตะจอนอะดูดิโอ้โห
เฮ้ย แล้วยิงกูทำไม
ไม่รู้ยิงเล่น
หงทอง
มันจะมานะ
ถ้าหงทองก็ไม่ได้ไปไหนนั่นแหละ
แบ่งแบ่งกันนะแบ่งกันนะ
เลิกต่อยนะเลิก
ชุดพังนะเอาชุดพังนะ
นี่ไงตาจอนน่ะตาจอนเอาชุดมาไว้ตรงนี้อีกแล้วเนี่ย
จอนเอาไว้ก่อน
โอ้โหตาจอนเอาไปซ่อน
นิสัยไม่ดีเลยเฮียแล้วก็บอกหมด
ตาจอนแอบโผล่ชุดไปแล้วก็เอามีดไปฟันเรา
เนี่ยแก เป็นคนอย่างนี้
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
เฮ้ย วิ่งไปทำไม
โอ้นู่นอีกกระเป๋านู่นอีก
วิ่งไปทำไมเอาเอาเก็บไว้เอาเก็บไว้ เอาเก็บไว้
โอ้ตาจอนเอาไปซ่อนอ่ะ
โคตรนิสัยไม่ดี
ชุดต้อง
บอกว่าตัวเองเป็นคนดี
ชุดต้องสี่หมื่นห้า
A few moments later.
ตามหลังอยู่
ตาจอนแกไปปรับอะไรวะ
เร่งเสียงเพิ่มอรรถรสก่อน
มีกล่องเดียวใครจะได้ สองกล่องก็สองคนไหม
ไอ้ลุงขึ้นสิลุง
ตาจอนทำอะไร
ผมวิ่งอยู่บนถนน
วิ่งบ้าอะไรกันอยู่บนบันไดเนี่ย
งวดเหลี่ยมเลย
โคตรเหลี่ยมอ่ะแล้วไปกักทาง คนที่ชื่อเซิร์ชด้วยนะ
เหลี่ยมทุกดอกบอกจอนคนดี
เอาหาย
จอน จอนทำอะไรอยู่บนนู้นนะ
ไปตรงเมืองใช่ไหมเอ้าเหี้ยตายเลย
เรียบร้อยกลับบ้านอะไรนี่ทำอะไรนี่แกทำอะไรเนี่ย
เครื่องบินมันคว่ำอ่ะ
ได้ไม้โยกอ่ะ
เครื่องบินมันคว่ำ
ไหนแล้วก็ออกกันเลย
อะไรอ่ะเอา
ขับยังไงคว่ำอ่ะ
เอาแล้วเอาล็อกเราออกอีก
ดันไปข้างหลังดันไปข้างหน้า
ใช่ครับตีลังกา อะไรวะ
เอารถมาเสยได้ไหม
เอารถมาเสยเหรอ
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาหัวมงหัวมง
เอาติดติดเครื่องบิน
เอาจริงๆผมเสกเครื่องบินแล้วลบเครื่องบินทิ้งง่ายกว่าปะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะกระดกตูดแล้วนะ
เออ
เดี๋ยวพร้อมกระดกตูด ตึง โอ้ยทำไมเลือดออกอ่ะฮะ
ไม่ผีกันเลย
เครื่องบินกู
พังหมดแล้วน่ะ
พังพัง
เหลือสามเจ็ดแล้วอ่ะ
ยี่สิบเก้า โอ้ยสิบสิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสาม
กูว่าเสกไปเลย ก่อนที่มันจะพัง เอาไอ้เหี้ยกูบักเลยที่นี่ไอ้สัตว์ออกเข้ากูไม่ได้
ไหน เอา
อ้าว
อ้าว
พิมพ์พิมพ์บอกตัวเลขมาเลย จะได้ลบ
ไม่ลบ
ไม่บอกตัวเลขมามันเกะกะ
เอ้ยก็หมายถึงเอาเฟยขับคันนี้ไปแล้วไปดิ่งใส่ฟูรี่ที่อยู่ในเขาวงกต
มันอยู่บ้านนู่น
เออก็ดิ่งใส่บ้านเขาน่ะ
แล้วกูจะทำไปเพื่ออะไรกูลบไปกันจบแล้ว
ไหนๆนะเขาบอกมาสิมาสิเห็นไหม
ไหนเกี่ยว
นั่นน่ะ
อะไรอ่าได้เลยเกี่ยวใช่ไหม
อ่าเขาบอกให้มาเกี่ยวได้เลยมาไปไปด้วย นั่นแหละเห็นไหมเขาเขียนเอาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
ไอ้เหี้ยมันสะบัดทางนู้นกูกด E นะเว้ยเมื่อกี้ พอมาถึงกูกูกด E จะเข้ารันเวย์นี่แม่งเลี้ยวเข้านู่นเฉยเลยไอ้เหี้ยกูว่าแฮนด์บังคับเลี้ยวแม่งมีปัญหาไอ้เหี้ย
แฮนด์บังคับเลี้ยว
ไม่แม่งขำอีกคันอีกคันไหม นี่ไงเราก็บินไปบินไป ดี สี่ไงแล้วเราก็เอาเครื่องบินที่ ดี สี่มงใส่บ้านมัน
ฮะ
ดี สี่ไง ดี สี่บ้านฟิลลี่มันอยู่ ดี สาม
โอ้ยไกลไม่ไปแล้วงั้นอ่ะ
หยิบ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปด้วยไอ้เหี้ยอ้าวล็อกขึ้นไม่ได้
ย้าย เอาจะไปด้วยเหรอ
ไปไหนอ่ะ
เออว้าไปเถอะ
โอ้โหโคตรใจร้ายเลยมาเล่นด้วยไม่ได้
เอาเหี้ย เล่นวิ่งไล่จับกันอยู่ด้วย
เพลงต้องเข้าแล้วแตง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  เหี้ยลุมต่อยเลเซอร์จนตาย
ที่ถ้าหนูหายไปไฟดับนะอืมหรอก พี่เฟย
นะ อะไรวะเรียกแล้วก็เงียบ
อะไรจ๊ะ
นั่นน่ะหนูพา
ตีกูเหรอ
เลยมาพี่พี่รู้ข่าวยัง
ใช่เปล่า
อุ้ย ไอ้จีน
แต่มึง
ไอ้จีน
มึงพีไม่ได้มึง
ไม่แต่ รู้ว่ากูอ่ะเข้ามา
อันแรกเลยใช่ปะ
จะขึ้นว่าอะไรตัว V ข้างหน้าแล้วมันข้างหลังจะมี เอ ไอ เอ็น เรากด
มันวิ่งมามันวิ่งมาหาตาจรเลยอ่ะ
กดเป็นทูปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นเส้นอาจารย์
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ไปไหน
อาเฟยขอที่ซ่อมผ้าหน่อยครับ
ขอใคร
ขออาเฟยครับ โอ้โห ปาใส่หน้าอย่าง
ให้กับผู้ชายก็จะประมาณนี้แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเหรออ๋อได้เลยค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยมะเร็งอย่าเข้าบ้าน
เป็นไรเหรอ จ้าเอ๋
จอนผีบ้า มันไม่ได้มีแค่ตีเนี้ยน่าจะมีตีอื่นด้วยเช็คชื่อละ
โดนยิง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ ทำแถวนี้เหรอ เรียบร้อย
เอสซีโดนตีโอ้ยเอสซีบาดเจ็บ ช่วยด้วยเอสซีบาดเจ็บ ผมบีบแต่ร้องขอความช่วยเหลือ
เหยียบเลย
โอ้ยเพียบเลย ช่วยด้วยว่า ยิงเร็วยิงเร็วยิงเร็ว เอาเป็นไรเหรอ เอาล้อบังเอาล้อบัง เอาล้อบัง เอาล้อบัง ยิงไม่โดนเลยเว้ยโดนล็อก
กู
มา ยาน
ยานคืออะไรไม่เข้าใจ
เนี่ยครับบินอยู่เนี่ยได้ยินเสียงไหม
นั่นแหละว่าทำอะไร
อุ้ยใครตายอ่ะ อย่ายิง
ตายป่ะตาจอน
ตายเรียบร้อย ไหน ชื่ออะไรเหรอตัวเอง
โอเคตาจอนเตรียมพร้อมรับรถกระบะนะ
อย่าเอาไปใส่ตรงนั้นมันออกไม่ได้
หรือไง
ไอ้นี่แม่งก็ดื้อชิบหายคนเรา
รับรถ
เฮ้ยไม่เอา นั่น บอกบอกแล้ว
โคตรสวย
สวยกับผีดิ นั่นตะปิ้นไหมผมว่าฟ้าวิ่งมาอยู่
ผมผมผมวิ่งมาผมวิ่ง
โอเค
น่ะ เอ็น พี ซี ยืนอยู่ตัวนึงเอ้ยสองตัว
ไหนไหนไหน
ข้างในเนี่ยทาง
ตรงไหน
เนี่ยไอ้ ตรงฝั่งนั้น
ไอ้ แม่นซะด้วยนะมึงเป๋เลยเอาไก่มาอีก
เออมันวิ่งชาร์จ
เอ็น พี ซี มาฟันแผลก่อน
วิ่งชาร์จวิ่งชาร์จ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนจุกจุกจุก
เรียบร้อย
กระจอย
Welcome, and you just officially blew it. Your mother would be ashamed by your pathetic performance. It ain't good. So cry somewhere else.
ไป ไปหาของเล่นกัน
ไปหาผีดีกว่าแต่จอไม่ต้องกลัวมีพวกผมอยู่
ใครก็กลัวกันล่ะ ผีไม่เคยกลัวอยู่แล้วกลัวแกสองคนนี่แหละ
โอ้แต่จอนน่ากลัวกว่าพวกผมอีก
อ้าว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 กูโดนแล้วไงอ้าว เป๋แล้ว กูว่าไม่ทันขาดคำ
อย่ามากระโดดมา
กูว่าไม่ทันขาดคำ เฮ้ยให้คนเจ็บเข้าก่อนให้คนเจ็บเข้าก่อน ปิดประตูปิดประตู ปิดประตู
เฮ้ยเอาเฮ้ย
ปิดประตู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 ดิเปิดทำไม
เห็นในมือผมไหมเห็นในมือผมไหม
อ้าวมีอะไรเหรอ
เห็นในมือผมไหมผมถืออะไรอยู่
มีอะไรเหรอ โอ้ยในห้องในห้อง
โอ้ย
กูไปแล้ว เป๋ ห้องไหนห้องไหนมีประตูขอไปพักฟื้นแป๊บ
คนวุ่นวายเลย
เป๋เป๋ โอ้ยระเบิด ขอนอนพักฟื้นก่อนนะจ๊ะ
แต่จอนอยู่ไหนข้างล่างข้างบน
อยู่ข้างล่าง
โอเคอยู่หน้าบันไดมา
ไม่เอาวิ่งไม่ได้
วิ่งไม่ได้เหมือนกันตัวหนักมาเร็ว
ไม่เอา
มีปืนมาดิลูก
ไม่เอาน่ากลัว ตะกี้ตะกี้ก็ขวางบันไดเขาเจอผีแล้วเขาขวางบันไดแล้วก็วิ่ง
มันไปขวางวิ่ง
นี่แต่จอนฟังนะ อ่ะแล้วจอน
มันมามันมามันมาหากู อุ้ยตายแล้วกู
จมน้ำหน้า
อ่ะได้จนจอน
ให้จุกแก่ท่าน อุ๊ยอุ๊ยอะไรโอ้โหมันมาเกิดใกล้ๆไอไอแอดซี่แอดซี่อยู่ๆมันเกิดแบบนี้มันไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยชุบบอกพี่นะพี่ย่อหน้าอยู่
โอเคครับ กำลังเคลียร์ผีอยู่
ปืนกับพี่ที่ตัวมีกระสุน
โอ้ยเคลียร์ไม่ได้เลยผีเยอะ
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยผีโดด
เรียบร้อย
คนไม่มีพังหรอกไอ้เหี้ยมีคนมาวางระเบิด
ตายไว้ล่ะ เอาชิบหายน้ำมันหมด
เจสีน้ำโหด
เรียบร้อย
อย่างนี้ดิ
เฮ้ย เฮ้ยน้ำมันหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิง เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงน้ำมันหมด เอ้ย น้ำมันหมด ใจเย็นค่อยๆคุยกัน
แต่บ้านหลังนั้นเขาเริ่มมีมาทำแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีใครอยู่ด้วยตรงนี้
ใช่มีคนไง บังเกอร์ บังเกอร์บังเกอร์มารี หรือว่าเราไม่ได้
ไปละ โอ้โหเหี้ยเพียบเลย โอ้ยปิดสิปิดสิปิดสิเวทปิดปิดปิด โอ้ยเหี้ยผี
A few moments later.
พอหนุ่มคนนั้นก็นอนนิ่งเลยเว้ยเฮ้ย
พี่จอนพี่ปืนปืนอะไรอ่ะปืนอะไรอ่ะพี่พี่ปืนอะไรออกมาเห็นไหม
อะไรอ่ะ
กระแพงดิปืนอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยปืนอะไรวะเปิดดูดิ
เปิดทำไมอ่ะ
เปิดดูดิ
จะปืนที่อะไรวะ
มันส่องใหญ่เลยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลากลากลากมาลากมาลากมาใส่ตัวนู้นลากมาใส่ตัวนู้นโอเคไหม มันไม่มาว่ะมันมันต้องมันต้องปิดประตูแล้วแล้วเปิดประตูให้ข้างในโอเคเปิดอย่างงี้แล้วก็เปิดอันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ออกมาออกมาออกมา
ไปแล้วไอ้เหี้ยโดนกูเต็มเต็มเลย
เอาแล้วทำไมมันไม่เข้าบ้านแล้ว
กูมันยิงกูไอ้เหี้ย
จะลากมาให้ยิงไอ้ตัวนี้ตัวที่มันนอนอยู่ในบ้านเราเนี่ย
กูเต็มเต็มเลยโอ้โห
โอ้ย
ไอ้ชิบหาย
ร้องโวยวายใหญ่เลย
ดิจิตอล
นี่เนี่ยหลบแบบดิจิตอลเออมันยิงแล้วเว้ยมันยิงแล้วเว้ยมันยิงไอ้ตัวนั้นแล้วมันยิงไอ้ตัวนั้นแล้ว เออต้องอย่างนั้น ไปดูก่อนฮัลโหลตัวเองเป็นไรเหรอ ชื่อมิก
ไม่มิกก็ไม่อ่ะ
ไม่ใช่ว่าเขาอยู่ที่เดียวกับพี่เหรอเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ผมผมออกไปตัดไม้แล้วผมก็เปิดประตูทิ้งไว้บอดมันมาพอดี
ไอ้เหี้ยยังเหลี่ยมเลยสัก
ก็ออกไปตัดไม้ก็เห็นอยู่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยทำทำบ้านอยู่เนี่ยเหลี่ยมตรงไหนโอ้ไม่น่าเลยมิก โอ้ยโอ้ยโอ้ยสัตว์แม่งยิงทะลุมาอ๋อนี่นี่มันอยู่ใกล้ๆนี่ผมปาระเบิดออกไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไอสัตว์พี่จอตาย
โดนอะไรกันอะ
โดนบอดยิงคาบ้านเลยอยู่ในบ้าน
ไอ้เหี้ยโดนโดนยิ่งกว่าแมนยูอีกไอสัตว์
ไอ้บ้าเอ้ยขี่กำลังบนปัด กูขึ้นรถก่อนละกูได้ยินเสียงอะไรประหลาดประหลาด ฮีตาซี เฮ้ยกูก็ว่ากูได้ยินเสียงอะไรประหลาดประหลาดเฮ้กูไปเลยเหี้ยสยองที่ผาย
มันอยู่ที่
โอ้โหก็ยังจะมาแกล้งกูอีก
แบ่งปันจัง ทีนี้ชอบแบ่งปันนะ
ไอ้มันมาแล้ว ยานมา ไอติมครับไอติมไอติมมาแล้วจ้าไอติม ไอติมมาจ้า ลูกค้าโอ้ลูกค้าวิ่งตามซื้อไอติมกันเพียบเลยโอ้ยไอติม เอาเอา ลูกค้าลูกค้าเป็นไรครับลูกค้าคุณลูกค้าอืมคุณลูกค้าสลบไปแล้ว
ยิงหรือต่อยหรือตีอย่างเงี้ย
เสียงอะไรวะ โอ้โหใครขับรถไถมาวะเนี่ย
มาขายของอีกแล้ว
คนจะมาเสนอขายกับข้าวยุ่งจริงๆเลย
เขาขับรถไถมาซะมาขายกับข้าวเว้ยสองคนนี้
อันนี้เป็นเมนูพิเศษครับสำหรับคุณ อันนี้ให้ฟรีครับแต่ว่ามีเมนูหักตังค์สนใจไหมครับพอดีไปทำกับข้าวมานิดหน่อย จะรับวันนี้เลยไหมครับชุดละหนึ่งหมื่นบาท
โอ้โหแดงแดงเถือกมาเลย
กินดูครับกินดูจะได้สุขภาพแข็งแรงเห็ดเราปลอดสารพิษนะครับกินเลยครับกินเลยกินเลยเชื่อผม
คุณคิดว่าผมไม่กล้าเหรอ
แล้ว
จัดไปหมดชาร์จ
กินให้หมดนะครับไม่เนียนครับอันนี้ไม่ใช่ที่ผมให้ไปครับ
ของแกมัดรูมพัตต้าไม่เนียน
คุณกินอะไรนะครับ ไม่เนียนนะ
ไม่เนียนอะไร
ครับไม่เนียนนะ
ไม่เนียนอะไรไม่เนียนอะไรนี่ของเก่ายังอยู่นี่เลยเอา นี่เห็นไหมนี่ไหม
อ๋อ
โอ้คนจริง
ครับผม
อ้าวเดี๋ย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 วเอาคืนมาจ่ายตังค์แล้วไอ้ตะเกียเอามาเอาคืนมาเฮ้ย
อันนี้ผมขายใหม่ครับเมื่อกี้จ่ายแล้วคือจบอันนี้ขายใหม่อ่าสองสแต็กอ่าทั้งหมดสองหมื่นบาทครับถ้าจะรับ
เป็นมิจฉาชีพหรือไงวะแล้วแอนตะกี้ของผมอะที่ผมวางกับพื้นน่ะ
ก็นี่ไงครับอยู่กับผมก็ผมเอามาขายใหม่พอดีมันไม่มีคนกินแล้วครับก็เลยเอามาขายใหม่
ก็ผมวางตะกี้มันของผม
ก็วางก็คือไม่กินแล้วไงครับก็เลยเอาเอามารียูสเดี๋ยวไม่งั้นก็เทเทให้หมาแดก
เอามาโชว์เฉยๆ มายุบ <laughs> เฮ้ยเอาคืนมาไอ้มิจฉาชีพ
อ๋ออีกอย่างนะครับถ้าเป็นของคุณก็ต้องอยู่ที่คุณครับนี่มันอยู่ของผมก็เป็นของผมไม่อยากให้เธอท้องไม่อยากเป็นพ่อเด็กรู้จักไหมครับ ได้ของเดิมต้องซื้อของใหม่เลยครับอ่าเรามีเบอร์เกอร์กับกาแฟ
ไอ้พวกมิจฉาชีพไอ้สองคนนี้เป็นมิจฉาชีพไปดีกว่า
มิจฉาชีพอะไรหน้าตาดีขนาดนี้เฮ้ยทำไมทำไมโอ้นี่จบแล้วจบแล้วใบเหลืองนะเนี่ยคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับคุณก่อกวนผู้เล่นคนอื่นนะครับ
เอ้ยลงไม่ได้ ลงไม่ได้ด้วย
นี่แหละครับผมบอกแล้วว่าอย่าแกล้งผู้เล่นคนอื่นนะครับ
เดี๋ยวมาขับออกไปก่อนลงไม่ได้แล้วจะปาอะไรเข้าหน้าต่างมาโอ้ย
ไม่น่ารอดแล้วนะวันเนี้ย
โคตรก่อโกนเลยสองคนนี้ลงไม่ได้
อ่ะ
หยุดเลยนะไอ้ผมเขียว
ลงนะ
แล้วมันก็ลาซอกันมาแบบว่า
แล้วเออ
โอ
ที่ไหนที่ไหนก็ลา
้ย ยังมาลมควันอีก มาขับรถออกไปก่อนติดรถออกไม่ได้โว้ยโอ้โหไอ้พวกโรคจิต
อยากออกเหรออยากออกซื้อเบอร์เกอร์ก่อนอยากออกซื้อเบอร์เกอร์ก่อน
เอเอสามป่ะ
โอ้โหโคตรมิจฉาชีพเลยไม่ซื้อ
ไม่ซื้อก็อยู่ในนั้นแหละ
บีสี่นี่เหรอ
ไอ้พ่อค้าแม่ค้ามิจฉาชีพ กูบอกกูไม่ซื้อบังคับกูซื้ออยู่ได้ไม่เอา
เนี่ยซื้อซื้อก็จบแล้วซื้อก็จบแล้ว เบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์
โอ้โห
เบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์
พี่แพร พอแพรตายง่ายมากกว่าซอมบี้อีกเอ้ยตายง่ายมากกว่า ออมเล็ตอีกบอกเลย
เบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์
จะขายให้ได้ว่างั้นเถอะ
เบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์
โอ้โห
เดี๋ยวเต้นโชว์หนึ่งเพลงนะแล้วซื้อเบอร์เกอร์ด้วย
ไอ้การการขายนี่ตื้อสุดๆเลยอะ
เบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์
ฮาร์ดฮาร์ดเซล
เอาเอามาเอามายอมยอมซื้อซื้อซื้อแล้วไปนะซื้อแล้วไปนะบอกไว้ก่อนนะห้ามมาก่อกวนนะ
ได้ได้ครับยินดีครับ
อ่ะเอามาเอามาเอามา
เดี๋ยวแถมเดี๋ยวแถมพาสต้าเห็ดให้ด้วย
ฮาร์ดเซล
พัด <laughs> มันของผมจะมาแถมน้ำเพื่อเอาคืนมาดีแล้ว
นี่ครับทั้งหมดหนึ่งหมื่นบาทถ้วน
ก็
แล้วไหนเบอร์เกอร์ แม่เอ้ยเบอร์เกอร์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เอาไปคุกตูดใครมานี่
เรียบร้อยครับหักตังค์เรียบร้อยสแกนเรียบร้อยครับขอให้กินให้อร่อย
ที่ซื้อเพราะอยากให้ไปอ่ะนะไปเถอะเออเออโบกมือเอาไปโชคดีโชคดีโชคดีกันนะครับโอเคโอเคโชคดีโอเคโชคดีโชคดีกดกดอะไรวะโชค
อ๋อ โชคดีครับโชคดีครับ
โอ้
ดีโชคดีกดกดอันนี้ นี่
ไม่ปาดคอนะ
เอาเหรอ <laughs> โทษที กดกดกดผิดกดผิดโทษทีโทษที เอ้ยอะไรวะมาไงเนี่ย อ้าอ้า กูแค่ซื้อเบอร์เกอร์ ทำขนาดนี้เลยเหรอ
ไปเอาเหล็กที่ บี ศูนย์ใช่ปะ
แม่งยังจะวนมาอีกไม่ต้องเดียวนะ <laughs>
เบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์
ไปไม่กินแล้ว
เบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์ครับ
<laughs> ไอพ่อค้าโรคจิต กูไม่ยุ่งแล้ว
เบอร์ครับเบอร์เกอร์
แล้วก็พากันรับอาหารอีก
A few moments later.
ไม่เอาโว้ยไม่เอาไม่เอาไป ไป ไม่เอาไป อย่ามายุ่งกู ไอ้พวกบ้าอย่ามายุ่งไป
เบอร์เกอร์มาแล้วครับเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์อร่อยอร่อยอันละห้าพันบาทครับ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
เบอร์เกอร์ครับ
ไม่เอาโอ้โห พอพอพอเห็นเขา login ปุ๊บมันโหแห่กันมาเชียวโอ้ยคนจะรีบตัดคลิป
เบอร์เกอร์ครับ
ไม่เอาคนจะตัดคลิป
ซื้อก่อนสองอันหนึ่งหมื่นบาท
ไม่ซื้อ ไม่เอา
เบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์
ไม่เอาอะไรทั้งนั้นแหละไม่เอา
กับข้าวครับกับข้าว
เบอร์เกอร์ครับ
โอ้โห
กับข้าว
เบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์
โคตรมิจฉาชีพเลยพวกนี้
กับข้าวครับกับข้าว
เบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์
ไม่เอาไอ้พวกมิจฉาชีพหลอกขายกับข้าว
เบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์
ไม่เอา